สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับปริญญาพาลุยอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมเจอปัญหาอีกแล้วนะครับ จริงๆไม่ใช่ปัญหาของผมหรอกครับ เป็นปัญหาของพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ส่งเข้ามาถามนะครับ พอดีว่าเขาเปิดเนี่ยครับ เปิดแอร์แต่ ความจริงแล้วเนี่ยตัวคอมเนี่ยคอมแอร์เนี่ยมันต้องทำงานใช่ไหมครับ แต่ว่าพอพี่เขากดเนี่ย ไม่ว่าเขาจะกดลงไปยังไงเนี่ย ตัวเนี้ย คือไฟไม่ติด นะครับ พอไฟไม่ติดเนี่ยก็คิดว่า ในส่วนของตัวคอมแอร์เนี่ยเสียนะครับเขาก็เลยวิ่งเข้าร้านนะครับ ปรากฏว่า พอเข้าไปในร้านนะครับ ช่างที่ร้านเนี่ยบอกว่าคอมแอร์เขาเสียนะครับเขาก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ เปลี่ยนไปเป็นหมื่นเลยนะครับ จริงๆว่ามันไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันเกิดจากอะไรแน่ๆนะครับ ที่เวลาเรากดตัว เอ ซี แล้วเนี่ย ไฟตรงนี้ไม่สถานะตรงนี้ไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าการแก้ไขทำยังไงครับทำยากทำง่ายขนาดไหน ไปครับลุยครับผมสมมติว่าตอนนี้คุณเปิดแอร์แล้วนะครับ ในรถเนี่ยแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมคอมแอร์ไม่ทำงานนะครับหมุนตามไม่เจอนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ทำงานเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะครับ ในเมื่อคุณเช็คตัวคอมแอร์แล้วนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับ แล้วปรากฏว่าคอมแอร์เนี่ยไม่ทำงานนะครับ ตัวเนี้ย ที่ผมถอดออกมาเนี่ยมันเป็นตัวของเจ้าตัว นิสสันทั่วๆไปเนาะนะครับเขาจะบอกตำแหน่งของฟิวส์ นะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยดูที่ฟิวส์ก่อนนะครับ ว่าฟิวส์ขาดไหมนะครับ ถ้าเป็น Honda เนี่ยก็จะเป็นสมุดที่เขาให้มานะครับ ฟิวส์ของตัวคอมเนี่ยคอมแอร์นะครับเขาจะเขียนหลักๆเลยส่วนใหญ่นะนี่นะครับเนี่ยเห็นไหมเขาจะเขียนว่าคอม G อะไร ไอ จี ทู นะครับ สิบห้า แอมป์ ตัวนี้นะครับเขาจะเป็นในส่วนของตัวฟิวส์ของคอมแอร์ของเรานั่นเองนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ มีรถบางคันที่คอมแอร์ไม่ทำงานจากฟิวส์ขาดนะครับ ถอดมาใส่ฟิวส์สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ หรือนะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือตัวหน้าคลัตช์นะครับ ที่มันเสื่อมสภาพนะครับเพื่อผมเพิ่งไปเปลี่ยนมาเนี่ยแต่ผมเอารูปให้ดูนะครับ รูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ในส่วนของตัวหน้าคลัตช์ที่ผมเพิ่งไปเปลี่ยนมานะครับ แต่ถ้าเราเช็คฟิวส์แล้วฟิวส์ไม่ขาดนะครับ ก็ลองให้ร้านเขาเช็คตัวหน้าคลัตช์ดูนะครับ ถ้าหน้าคลัตช์ไม่เสียเนี่ย ก็ลองให้เขาเช็คในส่วนอื่นดูนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคอมแอร์เนี่ยค่อนข้างจะเสียยากอยู่เนาะนะครับสำหรับรถทุกๆเอ่อทั่วๆไปนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของเจ้าตัว Honda นะครับเขาก็จะเขียนประมาณนี้นะครับเนี่ยระบบปรับอากาศนะครับ ระบบทำความร้อนพวกนี้ นะครับ ซึ่ง จริงๆเขาก็มีเขียนที่ข้างประตูเหมือนกันนะครับยังไงก็ลองเช็คกันดูนะครับ เช็คตัวฟิวส์ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะ ไปทำอย่างอื่นนะครับ นี่เห็นไหมเนี่ยเบอร์สิบ นะครับ เบอร์สิบนี่ก็คือ ระบบปรับอากาศและทำความร้อนนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกคอม คอมแอร์นะครับ เกี่ยวกับแอร์รถยนต์นี่แหละครับ เราให้เราเช็คตัวฟิวส์ก่อน นี่เห็นไหมครับเนี่ยคอมแอร์กลับมาทำงานแล้ว คุณเห็นไหมเนี่ยได้ยินเสียงคอมแอร์ทำงานแล้ว นี่ก็คือการวิธีการแก้ไขแบบง่ายๆเลยนะครับ ถ้ายังไงเนี่ยก็ลองเช็คกันดูนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่พวกฟิวส์ขาดก็ได้นะครับ อาจจะไม่เกี่ยวกับพวก คอมแอร์อย่างที่ช่างเขาบอกนะครับ ลองเช็คดูก่อนนะครับ โอเคนะครับ ถ้ายังไงก็ลองทำกันดูนะครับ ไม่ได้ยากเลย ฝากกดติดตามช่องปริญญาพาลุยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทำอะไรที่มันง่ายๆนะครับ แบบนี้เสมอเสมอสไตล์เรานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ